สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฟนคลับชื่นชมคู่รักลูกสี่ ส่งลูกไปทำงานหาเงินพิเศษ ช่วงปิดเทอม แฟนคลับชื่นชมคู่รักลูกสี่ ส่งลูกไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ หาเงินพิเศษช่วงปิดเทอม เป็นครอบครัวคนดังในวงการบันเทิงที่มักจะสอนลูกดีเสมอ สำหรับคุณพ่อเปิ้ลนาคอน ที่มีลูกด้วยกันกับสาวจูนแล้ว สี่ คน แม้จะมีชื่อเสียงเงินทองมากมายแล้ว แต่เจ้าตัวก็ไม่หยุดสอนให้ลูกหาเงินด้วยตัวเอง ให้ตั้งใจทำงานแลกกับค่าตอบแทน โดยช่วงนี้ก็ได้สอนน้องออก้าลูกชายวัย สิบสอง ปี ในช่วงปิดเทอมให้ไปเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านอาหาร โดยได้โพสต์คลิปพร้อมระบุแคปชั่นว่าเด็กพาร์ทไทม์ปิดเทอมแล้ว อาชีพตอนปิดเทอมของออก้าให้วันละ สามร้อย เก็บตังค์ไปเติมเกม เอาไปแต่งเจ็ตสกีที่อยากได้ ซึ่งคลิปดังกล่าวหลังจากถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำเอาผู้คนแห่เข้าไปชื่นชมกันอย่างล้นหลามมากเลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ